สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาดูสวนยา ยาสูบ หรือว่ายาดูดที่เขาดูดกัน ที่เขาสูบกัน ยาสูบ เราก็เรียกไม่ถูกยาที่บ้านเรียกยาสูบ แต่เขาเรียกยาดูดหรือยาสูบเนี่ย สวยงามค่ะ สวย แต่พิษร้ายนะจ๊ะ อย่างเนี้ย พิษร้าย พิษร้าย มีพิษต่อภายหลังนะจ๊ะ แต่ก่อนมันไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวนี้ไม่ได้ ไม่ได้ แต่เขาก็ปลูก เขาปลูก เอาไปฟันแล้วก็เอาตากตากตาก แล้วเขาก็เอาส่งยาสูบแพงด้วยนะจ๊ะเนี่ย ยาสูบ ฟันแล้วทำสวน เป็นสวนประมาณ2 ไร่นู่น เยอะ เราผ่านมาเราเห็นแล้วก็ถ่าย ไว้ดูไว้ ลงคลิปให้พี่น้องดูสวย ตอนนี้เขายังไม่เด็ด ยังไม่เด็ดดอก เพราะว่ามันจะมีดอกแล้วก็เด็ด เขาไม่เอาเยอะ เอาแค่สี่ใบหรือห้าใบแค่นั้นเอง เขาจะเอาประมาณห้าใบ เห็นเขาเอาแบบใบใหญ่ ใบเบ้อเร่อเบ้อร่า นี่กำลังเป็นสาว แต่เขายังไม่ได้ทันได้เด็ดดอกเด็ดใบ เขาต้องเด็ดดอก เพื่อจะเอาใบใหญ่ๆ ใบหนาๆ เยอะเลยค่ะ เยอะเลย เยอะมากด้วย ปลูกไว้ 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 เขามีอาชีพปลูกยา บ้านนี้เขาเห็นเขาปลูกยา ยาสูบ ยาสูบ แต่ที่บ้านเรียกยาดูด ยาดูด ดูดยา พากันดูดยาอีกแล้ว ขอบคุณนะจ๊ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิป ขอบคุณมากๆ เลยจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่นะจ๊ะ สวัสดีจ้า